ครับเดี๋ยวก็จะพามาดูไรแดงวันนี้นะครับ ที่เราจะ ตักไปใช้นะครับ ให้ลูกปลานะครับ นี่ บูมนะครับ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ ก็ตักไปเมื่อวานวันนี้จะรื้อทำใหม่ ส่วนวันนี้จะเป็นตักครั้งแรกวันแรกนะครับ อ่าเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับ ไปรู้จัก กับเจ้าไรแดงให้มากขึ้นนะครับ โดยวิธีการเพาะนะครับ เนาะทั้งน้ำเขียวและน้ำใสนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาความรู้อยู่ก็ ต้องลองชมไป จนจบนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรู้เพิ่มนะครับ สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเพาะไรแดงนะครับ เพื่อเป็นอาหารของปลากัดนะครับ ก็มี น้องๆหลายคนนะครับ สอบถามเข้ามาว่าเพาะไรนะครับหนึ่งบ่ออยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็เติมอาหารได้กี่ครั้งนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะบอก เพื่อนๆว่ามันมันบางสูตรมันอาจจะเติมไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำเน่านะครับ ก็ทั้งสองสูตรนะครับ โดยสูตรแรกนะครับ ผมจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ ดูกันก็คือน้ำเขียวนะครับ สูตรน้ำเขียวนะครับ แล้วก็สูตรน้ำใสนะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับ ก็ส่วน น้ำใสนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปได้สูตรมาจากไหนนะครับ แต่จะยก ในรวมๆมาก็คือน้ำเขียวกับน้ำใสนะครับ โดย ทั้งสองสูตรนี้นะครับเพื่อนๆปริมาณการปล่อยไรนะครับจะแตกต่างกันก่อนอื่นจะบอกเลยนะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะ ถามว่าปล่อยไร เท่าไหร่ถึงจะพอดีนะครับ อันนี้จะบอกก่อนเลยว่ามันการันตีไม่ได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับไม่สามารถบอกได้นะครับ โดยไรแดง อัตราที่เราปล่อยที่เหมาะสมก็คือในวันที่สามจะบูมพอดีนะครับเนาะจะบูมพอดีนะครับ ซึ่งจะ บอกตายตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางคนก็ทำบ่อละสิบลิตร หนึ่งร้อยลิตร อ่าสองร้อยลิตร หรือว่า เป็นพันลิตรหมื่นลิตรนะครับว่าเราก็จะไปบอกว่าใส่ช้อนชาเดียวไม่ได้นะครับ เผื่อเยอะนะครับอ่าเนาะ ในส่วนการเพาะไหลเราต้องเพาะไปก่อนนะครับ สัก สองถึงสาม รอบนะครับ เราจะจับจุดเขาเจอเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ในบางสูตรอาหารสารอาหารน้อยนะครับ ก็บูมช้านะครับ แต่ ปล่อยวันที่หนึ่งวันที่สามบูมนะครับส่วนนี้จะเหมาะสมนะครับสำหรับผมนะ จะเหมาะสมนะครับในวันที่สามนะครับ ก็วันนี้จะมาดูนะครับ ไปที่น้ำเขียวก่อนเลยนะครับไป เอาละครับ สูตรแรกนะครับก็จะเป็นสูตรของน้ำเขียวนะครับ คือผมก็จะจำลองนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะใช้เป็นถ้วยใบนี้นะครับ อ่า สูตรแรกเป็นน้ำเขียวนะครับ อ่า ส่วนนี่ก็จะเป็นหัวเชื้อน้ำเขียวของเรานะครับ อ่า หรือว่าน้ำเขียวที่พร้อมใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เตรียมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ หัวเชื้อลงไปนะครับ ห้าสิบต่อห้าสิบนะครับ อ่า เพื่อละลายหรือว่าเจือจาง สารเคมีจากน้ำเขียวนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยไรนะครับ ไรแดงนะครับ สายพันธุ์มาโคนะครับ นี่ ส่วนน้ำเขียวนะครับ จะเติมสารอาหารได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เต็มที่นะ อ่า นี่ก็คือวันที่หนึ่งนะครับ วันที่เราปล่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรมันนะครับ อ่า จะไปติดตามในวันที่สองนะครับ ครับ ก็ในวันที่สองนะครับ อ่า เราจะ สังเกตว่าน้ำเขียวของเรานะครับ จะเริ่มจางลงนะครับ จะเริ่มจางลงนะครับ ผมใช้เป็น ตัวอย่างนะ ไม่ใช่ จริงๆนะครับเพื่อนๆ ก็ในวันที่สองนะครับ น้ำเขียวจางลงนะครับ ไรแดงจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ มองเห็นไรแดงเยอะนะครับ ก็มีลูกน้ำมีหนอนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เป็น ธรรมชาตินะครับ ถ้าไม่อยากให้มีต้องเอามุ้งไปกางนะครับ มุ้งสีฟ้านะครับ นี่ในวันที่สอง ไรแดงจะเริ่มแตกตัวนะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปตักใช้นะครับ อ่า พอมาวันที่สามนะครับ นี่คือวันที่สามนะ ไรแดงจะบูมเต็มที่นะครับ อ่า นี่ก็คือปริมาณที่เราปล่อยไปอย่างเหมาะสมนะครับ ไรแดงบูมเต็มที่นะครับ เราก็จะมาตัก ไปให้ปลานะครับ เนาะ นี่ก็วันที่สามไรแดงบูมนะครับ เราไปตัก ตักเอานะครับ ก็อย่าเพิ่งกอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตักเอาแค่ไรแดงนะครับ ผมใช้เป็นกระชอนห่างทั่วไปนะครับ กระชอนตักลูกน้ำเราก็ตัก ตักไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอเราตักเสร็จนะครับเพื่อนๆ จะเหลืออยู่เป็นลายฝุ่นที่ลอดกระชอนลงไป หรือว่าลายตัวที่เราตักไม่ถูกนะครับ ในตอนนี้นะครับน้ำนะครับ ก็ยังพอใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตักน้ำออกก่อน อันนี้น้ำยังไม่เน่านะครับเพื่อนๆ น้ำก็ยังพอมีออกซิเจนนะครับ ในวันที่สามนี้นะครับ พอเราตักใช้ไปนะครับ เราจะเติมน้ำเขียวลงไปอีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อนะครับ ของจำนวนน้ำนะครับ เราก็จะเติมไปแบบนี้นะครับ ในวันที่สามนะครับ อ่า เราก็จะปล่อยไปอีกหนึ่งวันนะครับ ไปดูวันที่สี่นะครับ อ่ามาถึงวันที่สี่นะครับ ไรแดงนะครับจะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในวันที่สี่จะเป็นไรตัวเล็กนะครับเป็นไรฝุ่นๆนะครับ ขนาดตัวจะเล็กเนื่องจากสารอาหารเริ่มน้อยออกซิเจนก็เริ่มน้อยนะครับในวันที่สี่เราจะกรองเอาหมดเลยนะเพื่อนๆก็รื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ เรากรองเอานะครับ อ่าเอาไปให้ปลาเนาะ ส่วน ในวันที่สี่นะครับเราก็จะกลับมาทำ เหมือนวันแรกนะครับ ก็กลับมาวนรอบทำเหมือนวันแรกใส่น้ำเขียวใส่น้ำเปล่าปล่อยไรแดงนะครับ เนาะ ก็จะสี่วันนะครับสำหรับน้ำเขียวเติม สารอาหารครั้งเดียวนะครับเพราะว่า เราจะทำเป็นระบบวนนะครับ แล้วผมก็จะทำอยู่สามบ่อนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะวนกันไปใช้กันไปนะครับส่วนนี้ก็จะงงงงมากนะครับถ้าใครยังไม่เคยทำเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำใสบ้างนะครับเพื่อนๆ ครับก็มาดู ในส่วนของน้ำใสนะครับเพื่อนๆก็จะบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่สามารถเติม สารอาหารได้นะครับก็คือเติมครั้งเดียวทำครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆ อ่า เนื่องจากนะครับ เจ้า สูตรน้ำใสนี้นะครับเพื่อนๆน้ำจะค่อนข้างที่จะเหม็นและเน่านะครับทุกสูตรนะครับจะมีกลิ่นนะครับ เนาะ ก็ถ้าใครมีออกซิเจนนะครับก็ ใส่ออกซิเจนนะครับจะช่วยได้นะครับเพื่อนๆแต่ส่วนของน้ำใสนี้นะครับ เขาก็จะมีกลิ่นเพียงแค่ตอนเราเททิ้งนะครับเพื่อนๆถ้าตั้งไว้เฉยๆไม่ไปรบกวนนะครับก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ก็เราเติมน้ำนะครับในภาชนะนะครับแล้วก็เติมสารอาหารตามสูตรนะครับได้ ได้สูตรไหนมานะครับก็สอบถามเขา ใส่ยังไงนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นหัวเชื้อไรแดงนะครับการเพาะไรแดงนะครับก็ต้องมีพ่อแม่พันธุ์นะครับไรแดงไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้นะครับเพื่อนๆ ก็ ปล่อยไรแดงลงไปนะครับ นี่ก็จะเป็นการจำลองนะครับเพื่อนๆในวันแรก ก็จะคล้ายๆกันก็คือไม่มีอะไรนะครับก็ปล่อยไปเฉยๆนะครับเพื่อนๆ ใครมีออกซิเจนก็ตีออกนะครับ อ่า ก็อยู่ได้ทั้งในร่มและ อ่าโดนแดดนะครับแต่ก็อย่าให้โดนน้ำร้อนนะครับเพราะว่าไรมันจะตายนะเพื่อนๆโดนแดด บางๆตอนเช้านะครับยิ่งดีนะครับหลังจากนั้นให้เป็นร่มนะครับ ในวันที่สองนะครับ ในวันที่สองคือตัวนี้ ในวันที่สองนะครับ บางสูตรจะเริ่มเป็นฝ้านะครับจะมีฝ้า บนผิวน้ำนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นธรรมดาของอพวก เกี่ยวกับน้ำตาลนะครับ ก็จะทำให้เกิดฝ้านะครับถ้าสูตรไหนไม่มีน้ำตาลก็จะไม่ค่อยมีฝ้านะครับ อ่าถ้าตีออกก็จะช่วยได้นะครับส่วนนี้ไรแดงก็จะเริ่มบูมนะครับเริ่มบูมแล้ว ในวันที่สองนะครับ อ่า สูตรน้ำใสนี้นะครับก็จะ หรือทำใหม่นี่บ่อยกว่าน้ำเขียวนะครับซึ่งเนื่องจากมันก็ทำง่ายๆนะครับเราไม่ได้ไปเสียเวลาทำน้ำเขียวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็ต้องขยันกันหน่อยนะครับในการเพาะไรแดงใครขี้เกียจนี่บอกเลยว่า ไม่ได้นะครับ ในวันที่สองก็ปล่อยให้ไรบูมไปนะครับ ส่วนมาดูวันที่สามนะครับ ในวันที่สามพอไรเริ่มบูมนะครับ จะบูมเยอะนะครับอ่า เราก็จะกรองใช้เลยนะครับเพื่อนๆ กรองทำใหม่เลยนะครับ ก็คือจะ ไม่ได้เติมสารอาหารนะครับ ถ้าน้ำเน่านะครับน้ำมันเน่าแล้วนะครับในวันที่สามนะครับ แล้วเราไปฝืนเติมสารอาหารนะครับ ไรแดงจะไม่บูมนะครับ อพอไรแดงจมตายนะครับเสียดายนะครับไปตักนะครับตักมาให้ปลานะครับ เชื้อโรคในไรแดงนะครับแบคทีเรียนะครับ เต็มนะครับ ไปตักมาให้ปลากินนะครับปลาก็ป่วยนะครับเพื่อนๆอ่านี่คือน้ำมันเน่าแล้วมันมีแต่แบคทีเรียนะครับ เพื่อนๆก็อย่าไป เติมสารอาหารนะครับเพราะว่า แบคทีเรียจะติดมากับไรแดงนะครับ อ่ามันก็จะเวลาปลากินเข้าไปป่วยท้องมารนะครับ ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับพอวันนี้เรารื้อนะครับในวันที่สามเรารื้อทำใหม่นะครับ นี่นะครับก็ในวันที่สาม อ่าเรารื้อไปแล้วแล้วก็เติมสารอาหารลงไป นะครับ ก็ปล่อยไรแดงนะครับตาม ความเหมาะสมนะครับ ปล่อยเยอะหน่อยนะครับไรแดงน้ำใสนะครับมันจะได้ช่วยกินนะครับน้ำลด ปัญหาน้ำเน่าในวันที่ สามใช่ไหมเรา ทำบ่อนี้นะครับ ส่วน บ่อแรกก็จะครบสามวันแล้วก็วันต่อไปเราจะมาใช้บ่อนี้นะครับ ซึ่งสูตรน้ำใสจะมีสามบ่อนะเพื่อนๆวันที่หนึ่งนะครับทำบ่อนี้วันที่สองทำเพิ่มนะครับ อ่าวันที่สามก็ทำเพิ่มนะครับ พอวันที่สามทำเพิ่มนะครับวันต่อไปเรากลับมาใช้บ่อนี้นะครับ ใช้ปุ๊บเราก็ทำใหม่ปั๊บนะครับ อ่าวันต่อไปก็ใช้ปุ๊บทำใหม่นะครับ วันต่อไปใช้แล้วก็ทำใหม่นะครับจะวนอยู่แบบนี้นะครับ อ่าเนาะ ไม่มีสูตรไหนที่จะ เติมครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดนะครับสำหรับ ไรแดงนะครับถ้าได้นานสุดที่ผมทำมาก็จะเป็นใบตองแห้งนะครับซึ่งจะ ไรแดง จะตัวขนาดเล็กนะครับเป็นไรฝุ่นนะครับเป็น ขนาดตัวเท่าอาทิเมียนะครับหรือว่าเล็กกว่าก็มีนะครับเล็กมากนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ ถ้ายังสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ